สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระลีลา วัดคังคาว เนื้อดิน ปีพ.ศ. 2509 ค่ะ ขออภัยค่ะ ปีพ.ศ. 2519 หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามปลุกเสกค่ะ สภาพองค์พระโดยรวมสวยสมบูรณ์ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมรายละเอียดทั้งหมด ท่านใดที่ต้องการให้อิ่มหาพระตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือโทรศัพท์คุยได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ